เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้สภาพดีพร้อมใช้งาน เดินทางไกลได้สบายครับอึดถึกทนครับรุ่นนี้แต่ราคาเพียง 28,500 บาทเท่านั้นเอง Toyota Hi-Torque นะครับปี 99 คุ้มๆครับราคานี้ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลยรถใช้งานได้ปกติครับเครื่องดีไม่ดังไม่ควันไม่ไอครับ แอร์เย็นใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับเครื่องสดๆมีกุญแจรีโมทให้ด้วยช่วงล่างก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหารถขับใช้งานได้เลยนะครับขับใช้งานได้ปกติเลยพวงมาลัย power นะครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานครับสีสันก็ยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับมีรถราคาถูกท่านผู้ชมเลือกใช้งานกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ 28,500 บาทเท่านั้นครับคุ้มๆภายในเบาะหนังสภาพยังสวยหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน เป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้องเครื่องสะอาดเบาะไม่ขาดครับ คุ้มๆห้องเครื่องเลยนะครับ ขาหน้าเดิมๆบางๆเลยรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนักครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สวยๆคุ้มๆครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ